สวัสดีครับ รอกันมาข้ามปีในสัปดาห์ที่ผ่านมา Apple ปล่อย iOS 17.3 Beta 2 ออกมาให้อัปเดตกัน แต่ไม่ถึง 10 ชั่วโมง Apple ก็รีบเอาออกไป เพราะทำให้ iPhone ที่อัปเดตจำนวนมากทั่วโลก เครื่องค้างวนที่หน้าจอบูตต้องไปทำการแก้ไขด้วยการดาวน์โหลดไฟล์อัปเดตมาติดตั้งทับผ่านคอมพิวเตอร์เท่านั้นครับ Apple จึงเอาการอัปเดตออกไปก่อน หลังจากที่รอกันว่า Apple จะปล่อย Beta 2 เวอร์ชันใหม่ตามออกมาหรือไม่ ปรากฏว่า Apple ข้ามไปเลยครับ สัปดาห์นี้ Apple ปล่อย iOS 17.3 Beta 3 ออกมาให้อัปเดตกันไปเลย ไม่มี iOS 17.3 Beta 2 เวอร์ชันใหม่ออกมาแล้วครับ สำหรับ iOS 17.3 รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ นอกเหนือจาก iOS 17.3 Beta 3 แล้ว วันนี้ Apple ยังปล่อย iPadOS 17.3 Beta 3 macOS 14.3 Beta 3 watchOS 10.3 Beta 3 และ tvOS 17.3 Beta 3 มาให้อัปเดตกันด้วยครับ สำหรับการอัปเดตครั้งนี้บน iPhone 15 Pro Max ขนาดไฟล์ในการอัปเดตอยู่ที่ 649.3 เมกะไบต์ เราไปอัปเดตกันเลยครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้มีอะไรใหม่แก้ไขบั๊กอะไรบ้าง ไปชมกันเลยครับ ภายหลังการอัปเดต หมายเลขบิลใหม่ของ iOS 17.3 Beta 3 คือ 21D5044A ลงท้ายด้วย A แบบนี้เบต้าหน้าอาจจะเป็นเบต้าสุดท้าย ตามมาด้วยเวอร์ชันเต็มกันแล้ว มาลุ้นกันครับ การอัปเดตครั้งนี้มาพร้อมกับการอัปเดตโมเด็มเฟิร์มแวร์ใหม่ เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพในการเชื่อมต่อแบบไร้สาย และแก้ไขปัญหาต่างๆที่พบสำหรับหมายเลขของเวอร์ชันโมเด็มเฟิร์มแวร์นี้จะแตกต่างกันไปตามรุ่นของเครื่องนะครับ เครื่องแต่ละรุ่นเวอร์ชันจะต่างกันไป ในส่วนคุณสมบัติวิดีโอตามตำแหน่งสำหรับ Apple Vision Pro เมื่อเราเปิดใช้งานคุณสมบัตินี้ในการตั้งค่ากล้อง จากนั้นเมื่อเปิดแอปกล้องขึ้นมา แล้วเปิดใช้งานวิดีโอตามตำแหน่งสำหรับ Apple Vision Pro หน้าจอจะแสดงคำแนะนำเบื้องต้นในการใช้งานคุณสมบัตินี้ให้ทราบ ซึ่งเราสามารถแตะลิงก์เพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ด้วยครับ ในส่วนการตั้งค่าแอปบันทึก Apple ได้เพิ่มตัวเลือกการตั้งค่าคำแนะนำการเขียนบันทึก ซึ่งก่อนหน้านี้จะอยู่ในส่วนของการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย เพื่อนๆ สามารถดูภาพเปรียบเทียบกับ iOS เวอร์ชันก่อนหน้า ได้จากรูปที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ เมื่อแตะเปิดเข้าไปเราจะพบกับการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวของคำแนะนำและการตั้งค่าการแจ้งเตือนคำแนะนำเพื่อให้เลือกตั้งค่าเปิดหรือปิดคำแนะนำประเภทต่างๆ และตั้งค่าการแจ้งเตือนของระบบได้นั่นเองครับ แอปบันทึกใช้งานดีมีประโยชน์มากๆ แนะนำให้เพื่อนๆลองใช้งานกันครับ ก่อนหน้านี้เกิดปัญหาใหญ่ในต่างประเทศ ที่เหล่ามิจฉาชีพมักจะแอบมองเวลาที่เราป้อนรหัสผ่านในการปลดล็อกเครื่องตามที่สาธารณะ โดยเฉพาะตามบาร์ตามร้านอาหาร จากนั้นก็จะพยายามขโมย iPhone ของเราเพราะรู้รหัสผ่านแล้ว เมื่อได้เครื่องไปก็จะแอบเข้าถึงข้อมูล แอบนำข้อมูลส่วนตัวของเราไปใช้ แอบเปลี่ยนรหัสผ่าน ขโมยเงินจากแอปธนาคารต่างๆ รวมถึงการล้างเครื่องเอาเครื่องของเราไปขาย ในการอัปเดตเป็น iOS 17.3 Apple จึงได้เพิ่มคุณสมบัติใหม่ที่มีประโยชน์มากๆนั่นคือ ปกป้องอุปกรณ์ที่ถูกขโมยมาป้องกัน โดยเราสามารถเปิดใช้งานคุณสมบัตินี้ได้ง่ายๆ ในหน้าจอ Home แตะไอคอนการตั้งค่า เลื่อนหน้าจอไปที่หัวข้อ Face ID และรหัส แล้วแตะเลือก จากนั้นป้อนรหัสผ่านในการปลดล็อกเครื่องเพื่อเปิดเข้าสู่การตั้งค่า วิธีนี้ป้องกันไม่ให้คนอื่นๆ แอบเข้ามาแก้ไขข้อมูลการป้องกันของเราได้นั่นเองครับ เมื่อเปิดเข้าไปใน iOS 17.3 เพื่อนๆจะเห็นคำสั่งใหม่ชื่อ ปกป้องอุปกรณ์ที่ถูกขโมย และคำสั่งเปิดเพื่อใช้ในการป้องกันถูกเพิ่มเข้ามา เมื่อเปิดใช้งานการป้องกันอุปกรณ์ที่ถูกขโมยนี้ iPhone ของเราจะจำกัดการตั้งค่าบางอย่าง เมื่อเราอยู่ห่างจากตำแหน่งที่ iPhone คุ้นเคย เช่น บ้านหรือที่ทำงานของเรา เช่น ถ้าต้องการเปลี่ยนรหัสผ่าน Apple ID หรือการเปิดใช้งาน หรือการเปลี่ยนคีย์การกู้คืน หรือหมายเลขโทรศัพท์ที่เชื่อถือได้ หรือการเข้าถึงรหัสผ่าน iCloud Keychain เมื่อเราอยู่ห่างจากตำแหน่งที่คุ้นเคย เช่น บ้านหรือที่ทำงานของเรา ก่อนจะเปลี่ยนเราต้องปลดล็อกเครื่องด้วย Face ID จากนั้นเครื่องจะดำเนินการหน่วงเวลา 1 ชั่วโมง ก่อนที่จะทำการเปลี่ยนให้กับเรา หลังจากผ่านไป 1 ชั่วโมง เราต้องยืนยันตัวตนอีกครั้งด้วยการสแกน Face ID จึงจะสามารถเปลี่ยนรหัสผ่านได้นั่นเองครับ ดังนั้นสิ่งสำคัญคืออย่าป้อนรหัสผ่านของเราในที่สาธารณะให้คนอื่นๆได้เห็น ควรใช้ Face ID แทนครับ ในการอัปเดตเป็น iOS 17.3 Beta 1 ก่อนหน้านี้ ในหน้าจอนี้เมื่อเราตั้งค่าเปิดการปกป้องอุปกรณ์ที่ถูกขโมย เมื่อเราแตะปิดการปกป้อง iPhone จะสแกน Face ID แล้วปิดทันที โดยไม่มีการหน่วงเวลา 1 ชั่วโมงก่อนครับ iPhone จะปิดทันทีโดยไม่มีการป้องกันอะไรก่อน ซึ่งตรงนี้เป็นบั๊กครับ บางทีก็มีการหน่วงเวลาป้องกัน 1 ชั่วโมง บางทีก็ไม่มีการหน่วงแต่ปิดไปเลย ซึ่งผมได้แจ้ง feedback ให้ Apple ไปเพื่อทำการแก้ไข ในการอัปเดตเป็น iOS 17.3 Beta 3 นี้ Apple แก้ไขปัญหานี้แล้วครับ มีการหน่วงเวลาป้องกันไม่ให้ปิดได้ทันที ต้องรอ 1 ชั่วโมง จากนั้นยืนยันตัวตนด้วย Face ID ในสถานที่ที่เราคุ้นเคย เช่น ที่บ้านหรือที่ทำงาน แล้วถึงจะปิดให้ครับ ทั้งหมดนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงหลักๆใหม่ล่าสุดใน iOS 17.3 Beta 3 ถ้าผมพบคุณสมบัติใหม่อะไรเพิ่มเติม จะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันเลยครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่กันต่อ การอัปเดตใหม่ล่าสุดที่ข้าม Beta 2 ไปนี้ ผลลัพธ์การทดสอบจะเป็นยังไง เพื่อนๆติดตามได้ที่นี่ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ